ลูกไหนอะ
พี่เกตถ้าวางไม่ตรงลูกระวังโดนปรับนะพี่
ก็ไวๆดิมันต้องวางไวๆดิ
อย่าแทงกันอย่าแทงกันเล่นนะอย่าแทงกันเล่น
งอมลิงอมชันลิ
ฮัลโหลอาจจะมีเฮ้ยอย่าเพิ่งแทงกันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง
มาว่ามันมากันบ้าง
ฮัลโหลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่าเพิ่งตีกัน
เฮ้ยมันวาร์ปไปทันบ้างวาร์ปไปลูก
ไปลูกหนึ่งไปลูกหนึ่งไปลูกหนึ่งไปดิสุดท้ายไปเลยไปเลยไปออกอย่ามือนะไปลูกหนึ่ง
ไปลูกหนึ่งเร็ว
ไปลูกหนึ่งไปลูกหนึ่งเร็ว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 
ลูกหนึ่งเลย
มันมีตัวเหม่อ
ไปลูกหนึ่งไปลูกหนึ่งเร็วไปลูกหนึ่งไวๆลูกไว
ไปลูกหนึ่งไปลูกหนึ่ง
ไปดิเร็ว
ไปลูกหนึ่ง
มาไปลูกหนึ่ง
รู้เลยคุย
ตามไปลูกหนึ่งไปกระทืบมันนี้ลูกหนึ่งมาลูกหนึ่ง
ไม่เขาพี่เกตเขาวาไปลูกหนึ่งหมดแล้วพี่
ไปดิไปดิกินไหมไอ้รถช่องลูกหนึ่ง
เกินมาตอน10 วิอ่ะ
ร้องเลยร้องเลยกูเลยอย่าร้องเลย
มาลูกหนึ่ง
เต้
10 วิ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเช็คชื่อบ้านเลยอ่ะตะเกียอะไรอ่ะ
กำลังเช็คชื่อเลยกำลังยิ้มอ่ะแบบล่ารอยยิ้ม
หรือเปล่า
ตกใจ
ไอ้ฝั่งอะไรชน
16พี่16
เอาแล้ว
เอดีพี่
ได้ต่อ
ใช่สองอันอันหนึ่ง
ไอ้โฮปอะไรอ่ะ
เอดีแจกนะ
เอดีบอสขอหน่อยบอส
เดี๋ยวผมมีสองอันเลขอะไรพี่
1044
เปล่าอะไร
1364 1044นะ
ไม่มีต้องไปขอพี่เกต
ใครไม่มีเกาะใครไม่มีเกาะ
ใครไม่มีพี่เอดีใครไม่มีเอดี
1364
1387 1387
พี่กิว142
เลขอะไรพี่รีวาย
เลข457
ไอโฟนมานี่
142
เกาะไม่มีเกาะไปขอพี่เกต
ก่อมาก่อมา
593พี่ชายสองตัวพอแล้วพี่เหลือ
ดูพวกมันดิ
ครับอุ้ยปล่อยฟรีแบบล้างอ่ะ
มาล่ำเลย
ต่อได้เลยอีกนะ
เพื่อนมันยังอยู่
โหลดิเนสเคยเจอใครมาไหมเนี่ยวะตอน10 วิเนี่ยเคยเจอใครมาไหมเนี่ยเลยทำนะโหล
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอา
ขอใส่ได้ไหมเอ้ยมาละ
จิกระดุกจุกกระดิกนะจิกระดุกจุกกระดิกนะมึงจุกกระดิกจิกระดุกนะ
ตายตายตายสองเราเอ้ยช่วยกู
ตัวนี้ล้มตัวข้างหน้าล้มตัวข้างหน้า
การพี่รีวายมาเล่นกับผมปล่อยไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงไปช่วยเพื่อนหน่อยพี่จีบ
เพื่อนหน่อยดิคือเพื่อนหน่อยเพื่อนเราหายไปกันเอาเพื่อนขึ้นมา
ชูเองชูเองเฮ้ยเขายิงอ่ะเฮ้ยตรงกลางเพื่อนตายเยอะชูเพื่อนหน่อยดิ
ชูเพื่อนกลางไฟเด้เดี๋ยวมันเห็น
กูชุบมาแรงแล้วกูชุบมา
เฮ้ยเกิดแล้วพี่เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วพี่เกิดแล้ว
แล้วชุบพี่คิมแล้วชุบพี่คิมแล้วชุบพี่คิมแล้ว
เต้
อีตัว
จ้า
เกตพี่เกตพี่เกตรุ่นใหญ่คุณด้วยพี่
ตัวไหนเป้งๆมีใครเดิมพันปะ
เดิมพันอะไรน้องเดิมพันอะไร
อยากกับตัวอะไรเงี้ยวิลาล้านอะมีปะ
วิลาล้านเหรออยากเล่นอะไรอยากเล่นอะไรพี่คัดให้พี่คัดให้
ไม่พี่เกตพี่ฟังผมนะลงมายังไม่ทันเล่นยังไม่ได้อะไรเลยคือมีอาการอะไรมาแซะอะไร
ทำไมอ่ะมีอะไรกันอ่ะ
มีอาการอยู่แล้วดิ คนในแคนมันโมโหอ่ะ
แล้วแคโซเยตว่าไงนะพี่ตั้ม แคโซเยตเราอะ
ก็มาว่ะ
ฟ้า ไอ้ต้นปีกับไอ้ไดมอนด์เฮดหน่อยไหมแบบเปิดอ่ะเปิดต้นปีอะไรเงี้ยน้อง
ได้เดี๋ยวรอคนกลับมาก่อนพี่
โอเคได้สักห้า
อย่าตีกันไม่เอาอย่า
ตั้มบอกอย่าแต่เช้าติ้งนะตั้ม
ไม่เอาพี่เกต ไม่เอาพี่
ตั้มอยากเล่นนะหน้าตั้มอยากเล่นนะ
ไม่เอาไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นครับ
พี่ตั้ม
ไม่มีอาการหรอกวะมามีอาการเลย
ไม่เอาครับไม่เล่นครับ
เช็คชื่อไหมพี่
มาเช็คชื่อมาเช็คชื่อ มันหัวร้อนแล้วเนี่ยมึงทำอะไร
บ้านขวดครับบ้านขวด
มาเช็คชื่อ
ใครลงมาพูดอะไรฟาหลอด
ตอนแรกใครพูดมาตอนแรก
ไม่มีนะไม่มีนะ
1 2 5 3
เมื่อกี้
เวลเบาหน่อย
บ้านกูบ้านกูบ้านกู
เพื่อนแหมเพื่อนมาพร้อมกันเพื่อน
ไอดี7ไอดีมีสัตว์
ได้ยินแค่ว่าอะไรวะเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรนะ
ได้แบบพูดจุกกระดิกจิกกระดูกแค่นั้นเองจักรจี้
เออนั่นแหละไอ้จักรดุกจักรดัง กูร้องต่อจากใครอ่ะเออกูร้องต่อจากใครวะ
อะไรอ่ะจักรจี้เฉย
ๆตามมาเร็วๆอันนี้บ้านใคร
บ้านพี่โตเกียวพี่
บ้านเรามัน
นึงนะพี่ผมขอนะ
บ้านพี่เกตบ้านพี่เกตบ้านพี่เกต
บ้านพี่เกตอยู่กับติ่มมาอยู่
บ้านพี่เกตบ้านพี่เกต
ไอ้ติ่มน้ำของใครมาแทนพี่
บอสไอ้บอสไอ้บอสอ่ะ
ไม่มีปะ
อยู่กำลัง
ไม่รู้อ่ะ
ได้ลูกนั้นใครจะได้วะ
ไม่มีใครได้ตามน้องมาโดน
ลูกสองจบไปแล้วไม่ใช่หรอใครเก็บไม่รู้
โอเคบ้านผมขาดพี่สิงคนเดียวพี่
สภาเก็บไงสภา
สิงใช่ป่ะโอเค
ใช่คนเดียวพี่
แล้วบ้านนี้ใคร ติ่ม
พี่บอย
บอยเนี่ย
แล้วก็ ไอมี่
ไอมี่เมื่อกี้เหม่ออยู่ตลาด
มา
ไอมี่กับบอยไอมี่คือมาแต่ว่าเหม่อ สองคนใช่ป่ะ
เรียบร้อยตัว
บ้านนี้ใครบ้านนี้ใครเดี๋ยวพี่เช็คเองชื่อ
ผม รถช่องกับภูมิครับ
รถช่องด้วยเมื่อกี้รถช่องก็วิ่งอยู่
ช่วงนี้นะครับผมจะบอกให้นะคุณต้องทำเดียวหน้านะไม่งั้นคุณโดนพี่เกตเด้งนะผมบอกก่อนนะใครไม่งัดร้านใครไม่มาโชว์ตัวพี่เกต
ใครว้าไปก่อน
รถช่อง
รถช่องครับว้าไปลูกสอง
กูบอกก่อนเลย
ว้าไม่ทันครับ
ก็มันเหม่อเมื่อกี้
เหม่ออยู่กลางกลาง
เออโอเค อันนี้บ้านนี้ใคร
พี่ก้าวตกอยู่ตรงแกวาร์ปตอนนั้นน่ะที่พี่ย้าย
ใคร
ครบ
เก้า
พี่ก้าววาร์ปตอนไหน
ตอนลูกหนึ่งได้ลูกสองย้ายมาลูกหนึ่ง
โอเคอันนี้อ่ะบ้านนี้ใคร
พี่จะลุงกับพี่เจตตี้
จะลงกับเจตตี้ โอเคครับป่ะ ปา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 ถ้า airdrop เราคนมันเยอะอย่างเงี้ย
เลยแล้วเมื่อกี้มันร้อนจัดจริงนะมันร้อนจริงนะมันร้อน
เมื่อกี้ก่อนออก airdrop มีคนพูดว่าหมอเก็ตด้วย
มึงอะไรกินตั้มเอารถตั้มเอารถไปตั้ม
เออพี่ตั้มไปล้อ
เป็นไงชนะป่ะชนะป่ะชนะโรชิป่ะ
ชนะ
ผมไม่มีลามเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย
ฮะ
มันใช่หรอหยอกเล่นหยอกเล่นแหมหยอกเล่น
แต่พิกมันเพิ่งตื่นนอนมันอีโมยับเลยนะพี่ก็เห็น
มันได้กำลังใจบ่อยช่วงเนี้ย
เอาออกไม่ได้แล้วตัวเนี่ย
มันอีโมยับเลยนะเมื่อกี้
แต่ถ้ามันทำตัวดีด้วยมันจะแบบครบเครื่องนะกูบอกเลย
ใครมาถึงใคร
ครบเครื่องที่ไหนไอ้เหี้ยโชว์ที่มันขายฝันพวกกูอยู่ไหนวะ
เรื่องมึน
มานี่ดิ
ทั้งเก่งทั้งแบบมีวินัยเนี่ย
เออได้ยินไหม
เด็กอายุ15ไงมันกำลังแบบว่ากำลังรู้จัก
กำลังขึ้นใช่ไหมพี่กำลังขึ้นกำลังขึ้น
มากำลังขึ้น
เฮ้ยมันบอกมันขึ้นเยอะแล้วนะ
อันนี้มันเป็นหญ้าเหรอพี่ยังไม่เป็นแบบต้นไม้อะไรเป็นอะไรหญ้า
แล้วตัวเองอ่ะของตัวเองอ่ะ
มาดูว่าล่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู
โอ้ยเอา
โอ้ยเอา
เอายังไงนี่
พี่ตัวยิ้มพี่ตัวยิ้มพี่ตัวยิ้ม
โอ้โหไปพี่มีแล้ว
อะไรนะ
อีกคนไหมเนี่ยอีกคน
ลามใช่
พันยืมรถหน่อยนะพัน
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอากูเองนะ
ตั้มน้องจะเอารถไปยังอ่ะตั้ม
อะไรนะพี่มาเดี๋ยวผมไปก็ได้พี่เกมมีรถใช่ปะ
พี่มีอยู่อะไรอ่ะ
มันก็แพ้ผมประจำปะ
โอ้ดีไอ้คินกากจัดเลยนะตั้มแพ้มันเนี่ยนะ
อะไรพี่เกณยังแพ้ผมอยู่เลย
โอ้ยพี่มันไม่อร่อยกินอ่ะเดิมพันล่าสุดยังไม่จ่ายเลย400,000อ่ะ
อ้าว